ผม่ปม็กรดไหลย้อนเนี่ยโคตรทรมานเลยเหมือนตายทั้งเป็นผมพูดจากฐานะคนที่เคยเป็นโรคกรดไหลย้อนแล้วผมบอกเลยว่าใครไม่เป็นแม่งไม่เข้าใจใครไม่เป็นแม่งไม่รู้ใครไม่เป็นแม่งอุ้ยไอ้นุ่มมาโฆษณาเกินจริงเป็นก่อนละกันแล้วก็ลองใช้ดูคืออันนี้ผมไม่ได้แบบมาตอหลงตอแหลหรือมาโฆษณาโอเวร์เคลมคืออันนี้พูดจริงๆเราจะต้องทํายังไงอ่ะเราก็ต้องเนี่ยละฮะต้องมีอะไรเสริมเข้าไปเหมือนกันเพราะก่อนนั้นนี้เรารักษามาแล้ว เราดีขึ้นมาแล้วเราจะปล่อยให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะไม่เอาแล้วเรื่องราวของอวัตถุดิบจากธรรมชาติที่วันนี้เนี่ยก็มีนนัตรกรรมใหม่ซึ่งผมกำลังจะนนแนะนําตัวนี้เนี่ยสำคัญตรงไหนก็ต้องบอกเลยบอกว่าเจ้าฮาชิยูอารีตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีส่วนผสมที่เรียกว่าเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติจริงๆอย่างที่บอกไปนะกระเจี๊ยบเขียวกล้วยดิบว่านหางจระเข้ใบบัวบกโปรตีนจากไข่ขาวน้ําผึ้ง6ปัน6ชนิดนี้นะฮะจะอยู่ในนี้เขาจบทีเดียวใน1ซองในนี้นะฮะก็จะเป็นแบบนี เนี่ยครับถามว่ามันสําคัญตรงไหนอันนี้เนี่ยนะจะบอกว่าเวลากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกอะมันจะเคลือบนะฮะมันจะเป็นเมือกไปเคลือกกบกระเพาะเราเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกกรดกรดที่มันออกมาเนี่ยก็จะโดนไอเ้เจ้าเมือกเหล่านี้โคเทคเอาไว้ให้สําหรับม,มันก็เป็นการเคลือกบกระเพาะเอาตรงๆ่งประมาณอย่างนั้นน่ะนะฮะก,ก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ฉีกมาคุณจะได้กลิ่นหรือว่ากลิ่นมันจะแบบหอมๆผมชอบนะเนี่ยแล้วก็น้ําครึ่งแก้วก็ต้องคนแบบนี้อ่าผมไม่ค่อยเป็นคนที่แบบเลือกกินนะ ผมกลัวจะกินอะไรสักอย่างหรือจะแบบหาอะไรมาแบบดูแลตัวเองสักอย่างเนี่ยต้องพิถีพิถานพอสมควรและที่สําคัญในเจ้า URD ตัวนี้เนี่ยเขามีออยยนะครับแล้วก็มาตรฐานโรงงานเนี่ยก็สุดยอดนะฮะ GMP ISO 9001มี HACCP เป็นมาตรฐานอาหารนะครับปลอดภัยอ่ะเนี่ยนะฮะเราเราคนไปให้มันแบบเป็นหนกดึดอย่างเงี้ยเนี่ยเสร็จกินเลยอันนี้แนะนำกินตอนเช้านะหนึ่จอง แบบนี้นะฮะ